จากหน้าไพ่นะคะมีเป็น ดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ ธนูนะคะอันนี้ครบ12ราศีนะคะเด่นๆก็จะมีเป็นเดวิลราศีมังกรอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้นะเขาน่าจะ คิดที่จะชัดเจนหรือตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นะหนึ่งดาบนี่คือคิดมากเลยนะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ยังมีกิเลสอยู่ค่ะยังตัดไม่ได้นะมีเดวิลนะแล้วก็สามดาบนะน่าจะมีเรื่องของมากกว่า3คนขึ้นไปนะมีเรื่องของมือที่3 third party หรือว่า มีปัจจัยอื่นนะที่ทำให้เป็นรอยร้าวของคุณนะทำให้หัวใจแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะทำให้ คุณกับเขามีความเจ็บปวดกันนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็น ความสัมพันธ์หรือระยะทางหรือเป็นบุคคลที่3อะไรก็ได้นะคะความแตกต่างอะไรก็ได้นะ Page of Cups นะจริงๆเขาก็ยังรู้สึกรักคุณอยู่เลยนะอยากติดต่อเป็นคนไกลได้นะคะ8ไม้นะคะแต่ว่าเขาน่าจะมีช้อยตัวเลือกเยอะหรือว่าตอนนี้เขามีภาระหน้าที่ที่ต้อง รับผิดชอบนะคะหรือว่ามีหลายอย่างที่กำลังคิดอยู่นะเขาน่าจะคิดเยอะเลยนะทั้ง1ดาบทั้ง7ถ้วยนะ7ถ้วยนี่คือเป็นคนฟุ้งนะคะ จินตนาการเยอะคิดมากช้อยเยอะตัวเลือกเยอะก็ได้นะเรียกว่ากำลัง ค่อนข้างที่จะว้าวุ่นเลยนะเพราะว่า ขดอยู่ในหัวสมองเต็มเลยนะก็คิดเรื่องคุณนะอาจจะคิดอยู่นะว่าจะใช้แผนไหนนะคิดอยากที่จะติดต่อก็ได้นะ8ไม้นี่พุ่งไปอย่างไวนะ8วัน8สัปดาห์นะ เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ความยุติธรรมกับคุณนะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วนะสำหรับเขาแล้วซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่จริงจังชัดเจนนะแล้วก็ณตอนนี้คุณน่าจะ ตึงๆใส่เขาอยู่นะอาจจะมีปัญหากันอยู่นะ4ดาบยังมีด้ายแดงผูกเอาไว้นะก็ยัง ไม่ขาดนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของ third party หรือสิ่งที่3ที่มาขวางในความสัมพันธ์ของคุณนะ4ดาบเป็นช่วงเงียบนะทบทวนแล้วก็มีด้ายแดงด้วยนะสำหรับนี้คือยังผูกไว้นะเรียกว่าเป็น justice นะเขาน่าจะเดี๋ยว จะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะหรือว่าคิดให้ความยุติธรรมกับคุณก็ได้เขายังตัดคุณไม่ได้นะยังคิดที่จะ ไปต่อนะ7เหรียญนะดู ว่าไปต่อแล้วจะออกมายังไงนะยังมีทั้ง10ถ้วยกับ10เหรียญนะเขารู้สึกกับคุณ เรียกว่า 100% เลยนะเป็นโลกทั้งใบมีความสุขเลยนะเป็นเหมือนดังครอบครัวนะมีความผูกพันไว้วางใจรู้จักกันมานานด้วยนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้น่าจะแค่มีปัญหาหรือมีเติร์ดเข้ามาเกี่ยวนะซึ่งทำให้เขาคิดมากคิดเยอะนะในการที่จะ ตัดสินใจจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคิดมากเรื่องคุณนะว่าติดต่อดีไหมหรือว่ายังไงดีไม่รู้คุณหายโกรธหรือยังนะคะแล้วก็อาจจะช้อยเยอะตัวเลือกเยอะด้วยก็ได้นะหรือมีภาระหลายสิ่งต้องทำหรือ เรียกว่า คิดอยู่นะว่าจะกลับไปเหมือนเดิมกับคุณได้ยังไงนะคะเพราะว่ามันมีปัญหากันอยู่นะตอนนี้ก็เลยทำให้คิดมากคิดเยอะอยู่นะแต่ว่า ก็ยังมีพื้นฐานของความรักอยู่นะก็คือ10เหรียญกับ10ถ้วยนะค่อนข้างที่จะ ผูกพันชัดเจนมั่นคงกันเลยนะ เขาอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะถ้าเขาแต่งงานแล้วก็น่าจะยากอยู่นะอาจจะต้องรอตรงนี้ค่ะ justice มันอาจจะหมายถึงว่าความยุติธรรมคือเขาอาจจะต้อง ไปทำเรื่องเกี่ยวกับการ หย่านะเอกสารก็ได้นะ justice นะเพราะว่าถ้าเป็นครอบครัว10เหรียญ10ถ้วยนะถ้าเขามีครอบครัวแล้วแล้วการที่จะมานะ มา ทางคุณนะก็คือต้องมี justice นะต้องมีการจดทะเบียนหย่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเกิดเป็นคนที่รอเรื่องเอกสารอยู่นะ ถ้ายิ่งเป็นต่างชาตินี้ต้องมีเอกสารเลยนะก็ ในการที่จะ ย้ายนะคะหรือว่า เปลี่ยนคู่นะก็ต้องหย่าจากคนเดิมเอกสารก็สำคัญนะต้องทำอันนี้ก่อนนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้โสดนะถ้ามี10เหรียญ10ถ้วยนะอีกความหมายก็คือเขามีครอบครัวมีแฟนแล้วเลยก็ได้นะแต่ว่า ถ้าจะต้องมา เลือกทางคุณนะเขาต้องเลิกทางนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะก็อันนี้มุมนึงก็จะได้แบบนี้เหมือนกันนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ